สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเรืองชยารัตน์แสนรงค์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโชติกาจุธนาพรชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนกองพิทักษ์ศึกษาค่ะ
พวกเราจะพาไปชมการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสของโรงเรียนเรากันค่ะ
ภายในห้องเรียนจะมีการจัดตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสและกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ว่ากิจกรรมของพวกเราจะมีอะไรกันบ้าง
ว่ากิจกรรมของพวกเราจะมีอะไรกันบ้าง
ขอให้ทุกคนในโรงเรียนกรพิทักษ์มีแต่คนรัก สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย เรียนหนังสือเก่งๆมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ปีใหม่มีความสุขมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมของพวกเราในวันนี้
ปี 2023 แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ